สุด
ใครว่าพี่ตู่หูหนวกไม่ใช่
สัมภาษณ์พี่เอก
แม่อย่าถอด
พี่ตู่ไม่ได้หูหนวกไม่ได้หูตึงแต่พี่ตู่ไม่ค่อย
อ๋อสัมภาษณ์พี่เอก
สัมภาษณ์เดี๋ยวเงินไฟเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
เอกนั่งบน
พ่อไม่เป็นไร คือแม่ไทยขอเอามุมของแม่ว่าเป็นหยังทายเลยพ่อทายเลย
เขาต้องใส่อันนี้ป่ะนี่ เขาต้องใส่สองคน
บ่ลาแม่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ที่หลายคนเนาะ
วันนี้ยายไฝเอาความน่ารักของน้องยูกิมาฝากนะคะ เอาอิริยาบถน้องยูกิแบบยิ้มยิ้มกับเจ๊ตุ่นมาฝากค่ะ
เจ๊ตุ่น คือเราจากไหนนี่
เจ็บจุดก็เป็นวิทยาศาสตร์เป็นคนเดียวกันเด้อ
คือได้ใส่สุดนี่
อัน
เก่งเอาสภาไปซักเบิร์ดนึกว่า
โอ้ย
ปลาร้าสิริพรครับ
เขาได้ใส่สุดนี่
ว่าสิลงไปหาเปลี่ยนสินใหม่อยู่
เห็นอีหลายิ้มก็มีความสุขแล้วพี่น้องเพิ่นว่า
อร่อยมาก
อ๋อได้
นี่
แม่ไฝก็ได้ อันหนึ่ง
วันสุดท้าย
เอาไปสุดท้าย
ก็สื่อดีขอ
อ่ะ
เอาไว้นี่ละเอาไว้
อ๋อ
ว่างข้างหลัง
เอองานมีลายจัดการเอง
สิทำหลายเรื่องอยู่ด้วย
เอาสัก3 นาทีอย่างต่ำ3นาทีก็ไม่เป็นไร
มีแปลงท่าปะ
ใช่ค่ะ
ยุกิมีแปลงท่าปะ
3 นาทีก็ได้ก็ดีแล้ว
บ่ละแม่
เออเอาเลย
เอาเลยแม่นะสุดก็รอคือเก่าล่ะ
หนึ่งสองสาม
เปิดรายการ
คลิป10 นาทีจะได้ตังค์เยอะกว่า
สวัสดีค่ะอีพอมีทุกคนค่ะตอนนี้อยู่กับ
แม่ไม่ต้องอัดหลายๆคลิปแล้วก็
พระเอก หนุ่มเสียงกะละเวกพี่เอกวิรศักดิ์ค่ะมื้อนี้กสิมา
วันๆแต่ละวันมีการแอค ตลอดใช่เอามือนี้ก็มาหอเลยนะครับใช่
สัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตการเป็นหมอลำของพี่เอกวิรศักดิ์กันค่ะ
เป็นไร
พี่เอกเป็นจังไหนมาจังไหนคือได้มาเป็นหมอลำแล้วเป็นตั้งแต่พศใดแล้วเป็นหมอลำมาได้จักปีแล้วค่ะ
มาถามกลับขึ้นหลายปีแต่น้องบาท เริ่มแรกนะครับโอ้ยจ่าโอ้จะสิมาจ่าหรือครับ
โฟกัสสุด
เริ่มแรก
หมอครับ
ก็เป็นนักร้องประกวดนี่นะครับนักร้องประกวดเป็นนักร้องของโรงเรียนประกวดเวทีนั้นเวทีนี้มา
หมอครับมึงใจให้ผมเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วผมจะตายแล้ว
จ้ะ
หมอไม่ให้ติเป็นหมอ
มันนี่ก็เลยคนพบเจ้าของว่าเจ้าของเนี่ยมักหมอลำ
โอ้
ก็เลยไปอยู่ไป
อย่างเงี้ย
อาศัย ลมชายค่าของ หมอลำคณะแรกคือจุ๋มจิ๋มรุ่งลำเพลิน
จริงๆลูกเมืองเพลิน
แม่นครับอยู่ลำเพลิน2 ปีตะกี้คือลำบ่ได้เปลี่ยนไปเป็นพระเอกน้อย
จ้ะ
เป็นน้อยตะกี้เป็นพระเอก พอออกจากจุ๋มจิ๋มนะครับได้2
ใส่ยาพระเอกเนาะ
ปีกับ ยงแยงแซ่สวยไปอยู่หมอลำเพชรอีสานนนทงชัยหมอลำอุดร
อ๋อค่ะ
อยู่ได้6 ปี
ป้าด6 ปี
อยู่เพชรอีสานได้5-6 ปีออกจากเพชรอีสานก็มาปฐมบันเทิงศิลป์อีก2 ปี
จ้ะ
ใกล้สิซ้ำแม่ไฝแล้วตอนนั้น
ออกจากปฐมแล้วก็ไปอยู่คำผุนรวมมิตรคือวงสุดท้ายที่ไปอยู่ของหมอลำ
ซ้ำแม่ใหญ่ไฝแล้ว
5 ปี
5 ปีโอ้
อันนี้คือวงจรชีวิตของการเป็นหมอลำ
จ้ะ
อันนี้คือเริ่มต้น พออะไรออกจากคำผุนใน2 ปีก็เลยพักมาสิเศร้าล่ำก็เลยไปล่ำซิงล่ำหยังนี่แหละ
ผัก โอ้ผักลำซิงแล้วจังไหนคือได้มาอยู่น้ำมีหกจ้าบัดนี้
ที่แรกบ่รู้ซ้ำว่าน้องตั้งวง
เออ
ที่แรกไม่รู้ว่าน้องตั้งวงจนว่าน้องมีเป็นวงเป็นหยังขึ้นไปเรื่อยฟาด บ่รู้ว่าน้องตั้งเพราะเจ้าของก็ตั้งใจสิเศร้าล่ำก็คือบ่ได้ติดต่อหยังกันหยังเลยจังซี่นะ
จ้ะ
วันนี้ มีช่วงหนึ่งช่วงไลฟ์สดโควิดรอบแรก นกเลยโทรหาว่าพี่เอก
เดี๋ยวไปชมต่อที่ช่องน้องยูกินะคะ
มาไลฟ์สดน้ำนกบอ
แฟนๆจ๋าไปชมต่อที่ช่อง
มาไลฟ์สดน้ำนกบอ ไลฟ์อยู่แบบอยู่บ้านนั่นแหละที่ก็บ่รู้บ่เข้าใจคำว่าไลฟ์สด
ยูกิเพ็ญผกา Official เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ไลฟ์สดกลุ่ม
จ้ะ